ได้มาครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งอยู่ในดวงใจ ดินแดนที่งามวิไล ไผได้ไปเป็นตาสอน มาเห็นข้างหนึ่ง
มาเยี่ยมยามน้องปาถนาอีกครั้งหนึ่งหลังจากร่วมงานกันตอนที่เข้าไปงานนมัสการพระธาตุเกศแก้วเนาะ ผู้ไทยห้อยแดงวะนี่ เออเตรียมเตรียมไปเฮ็ดอะไรนี่ หัวไม้อุ้งนู่ หัวไม้เพิ่น คือสิครับน้ำหนักได้เพียงแต่สามสิบกิโลนั่นแหละ
สาเหตุสาเหตุที่มันตกก็คือเอ่อ
หัวใจบ่ได้อยู่กับตัวเอง
ว้าย <laughs> ฟังสาเหตุก่อนเออ กะ กะขึ้นฮอดเด้อขึ้นฮอดขึ้นฮอดทุกคนเลยเด้อ
เออ เดี๋ยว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 
ฮะ
ลม
อิหยัง
ลมลมกับไผอยู่อันคิดฮอดนี่
ตื่นเลย
เออ นี่คือภาพทุ่งนาแซงอยู่ที่เมืองยมราชแขวงคำม่วนนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็น คลองชลประทาน คลองน้ำชลประทานเนาะซึ่งตอนแรงๆนี่โอ้เด็กน้อยมา อาบมาเล่น น้ำอยู่แถวนี้หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงคำก็สิมา อัปเดตอาการ ได้รับบาดเจ็บของพี่แขกผู้ไทยดำนะพี่น้องเนาะ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวเตียงคำนากายเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงคำก็ อ่า มาอัปเดตเรื่องราวอ่าอาการบาดเจ็บพี่น้องเอ้ยของพี่แขกผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์เนาะซึ่ง ก่อนที่จะอัปเดต อาการของพี่แขกว่าเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวบ่าวเตียงคำจะเดินทางไปหาน้องปาถนาเนาะอยู่ที่ เอ่อ นี่แหละพี่น้องอยู่อยู่ที่ตัวเมืองยมราชนี่แหละ เนาะบ่าวเตียงคำจะไปหาน้องเขาแล้วก็จะโทรหาพี่แขกเพื่อให้พี่ให้น้อง ได้รับรู้ถึงอาการ
ป่านี้
ของ ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ว่าอาการเป็นจังไดแล้วเนาะแต่ก่อนที่ไปเดี๋ยวบ่าวเตียงคำเอา
สงสารอ้ายแน่
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาทุ่งนาแซงอยู่ที่เมืองยมราชให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมก่อน ตูบน้อยๆ จุดนี้ ยังจำได้ดีพี่น้องมาทุกเทื่อบ่อนนี้บ่อนนั่งกินเบียร์บ่อนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาหาน้องสาวเฮาโอ้พี่น้องสาวเออบ่แม่นอันนี้อีพ่อนี่สบายดี
สบายดี
ป้า อาหารหมูบ่นี่พ่อ
อ่าหมู
หยวกกล้วยเพิ่นอันนี้คือดาราชื่อดัง <laughs> ดาราดังกับอาชีพซอยหยวกกล้วย โอ้พี่น้องพี่น้องเบิ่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 งต้องซับให้มันน้อยๆบ่
อืมตักน้อยๆป่นกับผักขี้เหล้า
อ๋อ ปนกับขี้เหล้าอืมอ๋อบรรยากาศลมพัดอยู่เฮือนน้องปาดพี่น้องลมพัดดีจักเจ้าของเฮือนมันไปทางไหนแม่นต้มเหล้าอยู่บ่เนาะปาดเอ้ยมิดบ่มีเสียงอุ้ยอยู่พี่เนาะสำบายดีโอ้ยสีสันสดใสน้องสาวค่อยป้า
เก่าสีสันสดใสคือเก่า
อ้าวพี่น้องมาเยี่ยมยามน้องปรารถนาอีกครั้งหนึ่งหลังจากร่วมงานกันตอนที่เฮาไปงานนมัสการพระธาตุเกศแก้วเนาะอืมแต่หันมากะเอ่อก็บ่ได้ร่วมงานกันหลายเติบเออได้ข่าวว่าพี่ใหญ่เฮาขาพังบ่
แม่นขาพัง
โอ้ย
ขาพังแล้วตอนนั้นตอนนี้
สมพอ สมพอเพิ่นจังบ่ได้มานำเฮา
แม่น
ที่แรกพวกเฮาก็วางแผนกันเนาะ
ไม่ว่าสิ
วางแผนกันว่าจะมาเที่ยวงานพระธาตุสุดท้ายจ้อยที่เฮาไป
ล้มเหลว
<laughs> ล้มเหลวเป็นไดหน้าแซงพาไปเบิ่งหน้าแซงหน่อยดู
โอเคยังงามเลยงามเลย
มื้อนี้เป็นจังได อืมไปอัปเดตเบิ่งหน้าแซงน้องปรารถนาก่อนที่จะโทรไปถามไถ่พี่แขกพี่น้องเอ้ยเฮ้เบิ่งอีพ่อเฮ้ยกำลังซับให้เด็กๆเพิ่นอาหารอาหารเด็กๆอืมบ่ได้ต้มเหล้าบ่มื้อนี้ฮะบ่ได้ต้มเหล้าซ้ำ
ยิ้มหอย
โอ้สวัสดีครับ <laughs> พูดไทย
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 ไทยนิดหน่อย
หอยแดงบ่นี่
อืม
เออเตียวเตียวไปเฮ็ดอะไรนี่
จ่อยอะ ให้เป็ดไก่
อ่าเบิ่งดู
เพิ่นมาแต่
ครัวเรือนกสิกรรมเออทาง
จ่อยจ้ะ
เลี้ยงเป็ดแน่เอาทุ่งนานี่บ่
อันนี้ ไปขายทุ่งนานี่นะไหมเนาะ
อ่า
อยู่นามันคือตรง
อยู่ทุ่งนา
อืม
ตรงตรง
ตัวเป็ดตัวไก่
ไหลลงตรง
อืมมันไหลลงโต้งแล้วก็เออโอเคเลยอ่ะ
เอามาต้มให้เป็ด เอาเป็ดตาม
ก็เป็น วิธีการในการเลี้ยงสัตว์แบบให้ประหยัดต้นทุนเด้ออย่าเห่าเดี๋ยวเด้อมามื้อนั้นก็เห่าเด้อไทเจ้าเด้อทักทายสบายดีกันเด้อสบายดีเด้อ
แกมาก่อนยังดู
โอ้ยตัวเป็ดตัวไก่พี่น้องเอ้ยหูหลายแท้ เฮ้เฮ้เฮ้
อาจจะโต
โอ้ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อน ถ้า ถ้าพี่ใหญ่เฮาหายดีก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้หลายขนาด เพราะน่ะเด็กๆเพิ่นก็ คันเฮาย่างสุรุ่ยสลายเข้ามานี่เพิ่นเฮาแท้ได้นี่
เจ้าของ
ดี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 ที่มีเจ้าของพี่ จุดที่น้องปรารถนาเพิ่นถ่ายคลิปตลอดนี่จุดนี้แหละพี่น้อง อืม กับบรรยากาศ ทุ่งนาหลังบ้านฮะ กับจุดที่มะม่วงกิ่งลงคลอง
มะม่วงกิโลโซแล้วก็เอามาล้างนี่นะมะม่วง
<laughs> โอ้ว้าว
ล้างแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย
โอ้แล้วก็บ่ได้กินอีกเลย
ป่าหลาย มูป่าหลายเต็มเลย
โอ้ลูกป่าเนาะ
พุ่นอ่ะพุ่นพุ่นพุ่นพ่อเต็มเลยนะ
ไส มันไหลขึ้นบ่
แม่มารีบน้ำน้ำโตน
โอ้ใหญ่ไวๆเด้อ
ข้าวตอก
ใหญ่ไวๆให้ไปเข้าโต้งน้องปรารถนา <laughs>
พี่พี่จะแนมหน้าเนี่ย
ไปไปโอ้ เด็กๆเด็กๆไปแม่
ตาที่เลือกจะคิดนะ
อย่ามาวนเฮา <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้นา ทางนี้อีกคนหนึ่ง
หน้าเจ้า
อีกเจ้าหนึ่งเนาะ
หน้าปลุกเจ้าเจ้า
มีจักทงน้อง นานาน้องปานมีจักทง
สุดจะทางนั้นล่ะ
อ๋อ
แล้ว
ได้หลายบ่ปีกี้นี่
นาแซงน่ะอ่าปีกายปีซื้อนี่ได้เศร้าเศร้าสองเป๋า
โอ้
ได้หลายอยู่หน้าปีแบบได้หน่อย
อ้าว
มันบอกเป็นหอยหอยกินในน้ำท่วมเลย
หอยกี่เด้นี่นี่นี่หอยเพิ่นมาแล้วนี่ตัวน้อยๆนี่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 แม่นโลดนี่นี่ นี่เบิ่งอ๊บ อ้อ นี่ โอ้เจ้าตัวนี่แหละเอาไปเกลือเป็ดซะ ทิ่มลงอีก <laughs> ทิ่มลงอีก มามานี่
แล้ว
โอ้ยบรรยากาศทุ่งนาหลังบ้านน้องปรารถนาคักอีหลี
เย็นเย็นเย็น ยามแรงจะหน่อยก็สั่งบรรยากาศ
สุดยอดสุดยอดเลย เอาบ่อนอันที่น้องตึกกระดุงตลอดอยู่ว่างใด ห้องไหน โอ้อยู่จุดนั้น
เฮ็ดว่างไว้เลยเอาไว้เอาไว้ดู
โอ้เป็นหนองฮะเลยวะ
แม่
เอ้า
หนองเลย
อันนี้ก็แม่นบ่นี่น้องปาด สวนนี่
แม่นี่ก็สวนที่เฮา
โอ้ โอ้บ่คิดว่าบ่ทันได้มาจักเทื่อใดพี่น้อง ตั้งแต่รู้จักกันมากะ
ยังบ่เคยมาหลอด
เออบ่เคยมาเลาะโซนนี้จักบาทเลย มีแต่มาหามาหาเพิ่นก็มีแต่ โจะอยู่ที่เฮือนครัวเนาะกินข้าวอิ่มแล้วก็ตาก็หลับ ถึก
อู้ปลาเต็ม
ถึก
มีขัวไหม ตามไหมระวังเด้อ
ขัวไม้อุ้งนู ขัวไม้เพิ่น คือสิครับน้ำหนักได้เพียงแต่สามสิบกิโลหั่นแหละ <laughs> ไปนี่เห็นบ่หมอนี่ กระโดดเลยฮึบฮึบ โอ้มีหนองป่าอีกพี่น้องเอ้ย
น้องปลากับปลาขี้ละ
น้ำบ่ท่วมวะยามฝนนี่
ท่วมท่วมหมดเลยยามฝนนี่สีหมดเลย
โอ้ปลามันสิ หนีเบิดบ่นั่นนี่
เลยเบิดผู้ซื้อหมูมีป่าเลยสอดมา
เออ
เป็นบ่อนตึกกระดุง
โอ
มีอันนี้ข้างอันนี้
้ อืมนี่นี่นี่
คน
ออกไปยืนหั่นแล้วก็ตึกกระดุงอยู่หั่นเออเขาเอิ้นว่า
เนี่ยเออเลิกแม่ก็เลยเฮ็ดแบบบ่ดื้อดังใส่เอาไว้ตึกกระดุงโดยเฉพาะ
อ่า ปลานาเพิ่นเนาะ <laughs> ป่านามันป่าอยู่นาพี่น้องโอ้เบิ่งจุดสวนเพิ่นแต่ก่อนก็มีมีเถียงข้างแน่บ่น้องปาดแถวนี้น้องปุ๊กปุ๊กตู้ปุ๊กเถียงใส่ข้างแน่บ่
ยังบ่มีแต่ว่ากำลังสร้าง
อ๋อกำลังจะสร้าง
กำลังสร้าง
โอ้มานั่งกินลมชมวิวอยู่นี่คักอยู่ได้พี่น้องนี่เบิ่งดูนี่
แล้วยังบ่ทัน
อืม
คักปานใดยัง
ปรับให้มันคักๆเนาะน้องปาดเนาะนี่
เถียงนาน้อย
เถียงนาน้อยคอยรักเว้ยบ่แม่น <laughs> บ่ยอกโอ้บ่น้อยแล้วสำนี้น่ะน้องปาดเอ
เถียงนาน้อย้
ยมันใหญ่กว่าเฮือนอายล่ะนี่
โอ้โหไปคักไป
<laughs> คัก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 เอ้าตัวนั้นน้ำมาแต่ไส
น้ำคลองคลองคลองชลประทาน
เออก็ยังมีอีกเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลาะกระเทินได้มีโอกาสมากับพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งให้สุดซะบ้านสวน
เอาคลองมาจากแม่น แม่น
อืม
ถั่ว
ดินดินตอนนี้นี่ก็สามารถสร้างอาณาจักรได้เสยได้นี่
แม่นอาณาจักรน้อยๆได้
อาณาจักรน้อยๆในอยู่แบบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยโอ้เดี๋ยวเพิ่นต่อมาเนาะต่อมาจากคลอง
แม่นกำลังกำลังขายมีป่าพร้อม
สุดยอดโอ้คัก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 อาณาจักรของน้องปาดอีกโซนหนึ่งที่บ่าวเตียงคำยังบ่ทันได้เคยเห็นบ่ฮู้ว่าพี่น้องได้เห็นแล้วหรือบ่ยังบ่ฮู้ตัวนี้แต่ เอฟ ซี บ่าวเตียงคำยังบ่ทันเห็นแน่นอนเดี๋ยวเฮาสิโทรหาลูกพี่ก่อนอัปเดตอาการแข้งเพิ่นเป็นจังใด
เนาะ
เนาะเดี๋ยวเฮานั่งนั่งร่วมกันอยู่จุนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ เถียงน้อย
เสียงน้อยๆโอ้คัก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 อยู่พักอย่างน้องปาดนี้
ผักกะหล่ำเอ่อผักกะหล่ำดอก
กระลำดอกบ่เป็นหัวติตัวนี้
ตัวที่มันเป็นอันผักอย่างวะผักที่เขาเจ้าเอาไปคั่วน่ะ
เออ
ดอกผักกะหล่ำ
อืมอืม
ผักกะหล่ำดอก <laughs> บอกผักเดียวสิ
<laughs> จักแนวใดเนาะถ้าเฮาก็ได้งงอยู่ได้นี่
ดอกกะหล่ำแม่นอันนี้มันด่าง
เออ คักอยู่คักอยู่มันด่างกับมันแก้วนี่อันเดียวบ่นี่ตัวนี้เป็นเป็นสีหยังสีเหลืองหรือสีอิดอิด
สีอิดอิด
สีอิดอิดโอ้
มันจะเป็นสีอิดอิดมัน
คักอยู่พี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศสวนหลังบ้านดินน้องปาดบ่ฮู้เป็นอะไรเลยอายงงเลย
เขาก็งงเหมือนกัน
จักซิกแซกไปจังไดงงเลยพุ่นน่ะพี่น้องอันนั้นเฮือนเพิ่นอันหน้าเพิ่นแล้วผัดมีกำแพงกับมีอ่าคลองมีนาเขาเจ้ากันผัดมานี่ผัดเป็นอีกโซนนึงอีกงงเลย <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกก็งามดี
ตะกี้ก็มันก็อยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาเจ้าซื้อต่อมาอีกบางทีอันนั้นไป
อืม อืม ดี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 เอาฮ่านี่บรรยากาศ
มัน
จุดนี้กับจุดถ่ายคลิปของน้องอีกบ่
แม่นอันนี้ก็เป็นบ่อนอ่าปิ้งปลาบ่อนนี้ตะกี้
อืม
บ่อนปิ้งปลา
โอเค
เดี๋ยวบันได
โอ้พี่น้องเอ้ยถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากมาดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่จุดนี้เนาะโอ้ซื้อแบบปูป่าประมาณนี้ฮะนะ มานั่งเล่นโอ้กินข้าวป่า
แม่น ยามสั่งสั่งมันแล้วเดี๋ยวสั่งแล้วกันโคตรสิคักหลายกว่านี้แหละ
กินข้าวแคมคลองอืมก็คักอยู่ คักอยู่คักอยู่กับบรรยากาศเดี๋ยวบ่ได้คำก็เดี๋ยวคิดฮอดลูกพี่แฮงอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ทันบ่ได้ไปหาเพิ่นว่าซั่นซะคันสิไปก็อยู่สกลโอ้ก็ไปหากันยากพี่น้องเพื่อสิข้ามไปข้ามมาหากันคันไปมันก็ได้อยู่ดอกแต่มันก็ต้องได้ใช้เวลาเนาะก็เดี๋ยวก็ช่วงนี้เฮาก็มีโซเชียลทาง
อืม
Facebook เออเฮาก็ติดต่อหากันได้อยู่เนาะเดี๋ยวบ่เตียงสิโทรหาเพิ่นลองเบิ่งอัปเดต อาการของเพิ่นปานใดจังสิได้มา
เนาะ
อืม เอฟ ซี เอฟ ซีคิดฮอดแฮงแล้วก็
<laughs>
เอฟ ซี ก็ว่าปานใดเด้จังสิไปถ่ายคลิปกับน้องปาดว่าซั่นน่ะอืมก็อีกโดนอีกโดนอยู่
อีกจักหน่อยก็ดี
อืมได้กำลังใจดีก็ดีแล้วเนาะเบิ่งก่อนเด้อ
หวาน <laughs> เว้าไปไอเตียก็ได้
<laughs> นี่จังใดวะเออเดี๋ยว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 
โอ้
ไอ้โทรไปก่อนเว้าเป็นมั่วเลยเนาะ
เราก็เว้าไปฮะเลยเชียวก็ได้
อืมเว้าไปทั่วทีปเลย ทั่วทีปทั่วแดน
อืมเห็นหรือยัง
เดี๋ยวจะเริ่มเอ้า งงละ
<laughs>
งงแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวโทรหาลูกพี่ก่อนน้อยหนึ่งเริ่มสามสองหนึ่งศูนย์ใส่นี่อนุญาตนี่โทรหาพี่แขกเดี๋ยวอัปเดตนำกันพี่น้องโอ้ถ่ายน้องปาดประเทนแต่บ่เห็นหัว
เห็นแต่เสื้อ
<laughs> งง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 โอ้ไอขอโทษสัญญาณสัญญาณสวัสด
อ้าวี
สวัสดีและสบายดี
สบายดี
โอ
สบายสบายดี
้มื้อนี้ โอ้เป็นจังไดเดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้มาให้กำลังใจเด้อนี่เบื้องนี่เห็นบ
ฮะ โอ่
นี่ทุ่งนานี่
้ โอ้คุ้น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 
นี่เห็นบ่นี่มันหยัง
<laughs> โอ
คุ้น้คุ้นแล้วเนาะ <laughs>
นี่ท้องฟ้านี่
โอ
ม่อนดำหน้าบ่บ่สื่อนะ
เออ้
ไปฮอดคุ้นเลยบ่
<laughs>
โอ้
แล้วก็นี่
อ้าว
ฮัลโหล
สบายดีสบายดี
โอ้ย
ยู
เดี๋ยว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 
นะ
ตอนน้องโทรหาดาวิดคือบุญยิ้มไปสิวะ
ฮะ
ฮะ
หาเรื่องว่าอีกแล้วเตียงก็ได้
ลา
<laughs> ให้แซวแดให้แซวแดเป็นยังไงเป็นยังไงคิดฮอตโดนละได้นี่บ่ได้มาหากันนี่
หยังอีหยัง เออ สบายดี สบายดี สบายดีอยู่เออ
สบายดีอยู
กะ
่
เออ กะ นั่นแหละ อืม กะเจ็บเนาะ <chuckles> กะเจ็บละเนาะ
เจ็บบ่
ฮ้อง
เล่า
เออ
เพลงเลยฮ้องเพลงเลย
ก็มีละเนาะ
เจ็บ
เติบอยู่เด้วันนี้ก็ได้
เจ็บ <laughs> โอ้ยแม่นหยังวะขั้น
มีหยัง
ขั้นเจ็บแต่นี่พี่น้องเอ้ยขั้นเจ็บลูกพี่เฮาก็ยังอ่าฮ้องเพลงได้เนาะเป็นจังไดเป็นจังไดอาการอากมอาการเป็นจังได
เจ็บละเนาะ เออ กะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น กะย่างได้อยู่
อ๋อ
เออ กะย่างได้ แต่มัน
แล้ว
มันยังบวมอยู่
อืมแล้วแล้วเหตุการณ์มันเป็นจังไดจังบาดเจ็บฮึ
แต่ถ้าจัก เอ้า กะสิมา สิมา สิมาลาวนี่ล่ะ กะสิเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายรถ
อืม
เออ
อืม
ผัดสิเอาขึ้นผัด
ผัดเป็นซิเลอร์
มันละตกมาทับบัดนี้
โอ
อืม
้
สาเหตุ สาเหตุที่มันตกก็คือเอ่อ
หัวใจบ่ได้อยู่กับตัวเอง
โอ๊ย <laughs> ฟังสาเหตุก่อน เออ สาเหตุที่มันตกก็คือบันไดเหล็กอะนะ ที่จะเอามอเตอร์ไซค์เหยียบขึ้นท้ายกระบะอะ
เจ้า
ล้อ ล้อหลังรถวิบากมันเลยไปปัดออก เออ ล็อกบ่แน่น เออ ปกติเราสิล็อกแน่น
เอ่อ
เทื่อนี้มันล็อกบ่แน่น แล้วเราก็ฟ้าวนำหั้นนะ
อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้บันไดตก บันไดตกแล้วก็จั่งใดล่ะ มันก็ทับรถตั่ว ทับคนตั่ว
อืม
ดีอยู่โดดออกทันอยู่เออ
มันเป็น มันตีตลบรถสามบาทนำบ่
แต่ขามันออกบ่ทัน โอ้ย บ่ตลบแล้วจนซ่าเบิดเลยแหละ เออ ซ่าเบิดเลยอะ อืมพักไปเล้ยสองสามอาทิตย์พู้นล่ะ
โอ ย
อืม ก็เลยบ่ได้ไป อืม เสียดายอยู่ ก็เอา เอาไว้ใหม่ เอาไว้ใหม่ เออ เอาไว้ใหม่ ไว้แพลนกันใหม่ ให้มันดีก่อน
เอ้าบริการดูดซ่วมเลยน้องปานนู่น
บ่มีเงินจ้างแล้วสินะ
เออบ่มีเงินจ้างแล้ว
บริบริการดูดซ่วม
นี่นี่เอาเดี๋ยวเล่าปั่นพี่น้องฟังอีกดูว่าเหตุที่มันเกิดย้อนย้อนหยังเล่าปั่นพี่ปันน้องคืนอีกเนี่ยเออเมื่อกี้นี่เกิดอุบัติเหตุหน่อยนึงอืมเริ่มเริ่มเลย
อ๋อ เอากะ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุ บ่มีไผอยากให้มันเกิดดอกครับ อุบัติเหตุกะ นะฮะ ถ้ามันเกิดมาแล้วมันก็ลำบากกันไปนะฮะ กะเกิดจากสาเหตุกะเอารถวิบากขึ้นท้ายกระบะนะครับ
เจ้า
ในจังหวะที่เอาขึ้นนั้นกะล็อกบันไดที่จะเอามอเตอร์ไซค์ปีนขึ้นไปบ่แน่น พันเสื้อแค่รอบเดียว ปกติต้องพันหลายๆรอบ เพราะว่ารถวิบากมันขึ้นแล้วล้อหลังมันจะไปตะกุยเหล็กนะ
เจ้า
บัดนี้ปัดตะกุยบัดบิดขึ้นแห้งโพดบัดนี้ อืม มันก็เลยลากบันไดแล้วลง
อื
ปัดบันไดถอยหลังบันไดถอยหลังก็ลงปั๊บมันก็สิเหลือหยังล่ะบัดนี้เออก็ลากทั้งคนทั้งรถแล้วลงจากรถถ้าจอดล้มซื่อๆมันบ่เป็นหยังดอกจอดปั๊บล้มทับบ่เจ็บอันนี้ตกจากรถนะทับมันก็เลยเจ็บเลยนะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้ขาขวามันมันตอนนี้มันก็มันก็มันก็แห้งแล้วล่ะมันมีบาดแผลประมาณห้าเข็มนี่แหละแผลประมาณห้าเข็มแล้วก็ขายังบวมอยู่เพราะว่าเกิดจากแรงทับของรถอะนะ
ตอน ตอนนี้ย่างย่างได้อยู่บ่
ก็เลยเฮ็ดให้
ย่างได้อยู่บ่
ย่างก็เขาก็บ่อยากให้ย่างปานใดย้านมันบวมเออช่วงนี้ยังบ่อยากย่างปานใดก็ประมาณประมาณมื้อมื้อนี้มื้อที่มื้อที่แปดมื้อที่แปดพอดีมื้อนี้มื้อที่แปดอ่ะก็แปดมื้อหนึ่ง <laughs> มันก็ยังค่อยๆดีมันก็บ่ได้แม่นโอ้ยบ่แม่นใส่ได้ยาเทวดามาเนาะเออ
มัน แต่มันแต่มันก็หึงเลยตามที่ฮู้ๆมานี่แปดมื้อนี่โอ้ยกับคนที่มักเลาะนี่มักเที่ยวมักไปนี่
อืม โอ้ปานปีนึงพุ่นล่ะ <laughs> โอ้คักเลยปีทรมานเนี่ยโอ้ย
<laughs> บ่ขอ
แต่ว่า
นี่มาขอยาดีนำน้องปาดพี่น้องปาดมียาดี
แผลสิเขาว่า เออ
มีอยู่บ่
เอามาแน่เอามาแน่
ปลูกไว้อยู่บ้านจอด <laughs>
โอ้
เอาไปต้มกิน
เออเอามาส่งติล่ะเออเอามาส่งติเออ
อืมกะ
เก็บไว้ก็บ่ได้ใช้เออโอ้หาได้วันจอดก็สิดีเนาะ
อืมเอา
แม่น
<laughs>
เลย
เป็น
เอาขอบคุณหลายๆเตียงข้ามเป็นห่วงเด้อ
เจ้า
เออ
ก็บ่เป็นหยังก็คิดฮอดเนาะเฮาบ่บ่เห็นกันโดนบ่ได้ร่วมงานกันเนาะลูกพี่เจ็บเฮาก็
อืม โอ้ย อืมๆ อืม
คือว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะคืองานพระธาตุเกศแก้วเมื่อกี้นี่ก็ว้ายมันมันขาดทีมงานน่ะ
เออ กำลังจะไปงานนั้นนำล่ะ
เออ
กำลังจะไปงานพระกาศเกตแก้วนำแล้วก็มานครพนมต่อ
เออ
เอออดเลยอ่ะอดเลยอ่ะเช้ามื้อนั้นเลยหกโมงหกโมงเช้ามื้อนั้นเลย
โอ้ อด อา
เออ
กะบ่ได้มาลาก็ไปโรงหมอเลย
ก็เลยบ่ได้ไปเลย
เออก็เลยไปโรงบาลแทนเลยเนาะลูกพี่เนาะ
อืม อด <laughs> โอ้เจ็บคือหยังนี่เออมื้อแรกก็เจ็บเจ็บอืมแล้วบัดนี้เอ่อใช้ไม้ใช้ไม้ค้ำอะนะใช้ไม้ค้ำบัดขาข้างซ้ายบัดทำงานหนักโพดบัดนี้
อืม <laughs> เจ็บขาอีก <laughs>
เจ็บทั้งสองขาบัดนี้กูโอ้ จะได้คลานไปอ่ะโอ้ยมันทุกข์ทรมานแท้เนาะโอ้
ต้องเอา น้องฮู้ น้องฮู้แล้วต้องได้เอาใบต้องได้เอาใบยาดีวิเศษไปเคี้ยวๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง
บ่
เออ
ใบใบเพลอใบหยัง
เออใบยาสูบ
โอ้
<chuckles>
โอ้โอ้ยอะไรขอบคุณน้องเตียงน้องปราดนะครับที่โทรมานะฮะกะจะมีทริปรวมกันกับบ่ได้รวมกันซ้ำเนาะว่าสิบเอ็ดบุญก็โอ้บุญบ่ฮอด
เออ บุญบ่ฮอดอ้าวยังมีโอกาสหลายหลายอยู่เพราะว่าเราก็สิได้มีงานร่วมกันอยู่เนาะลูกพี่เนาะก็ท้ายๆนี่ก็เดี๋ยวขออวยพรให้พี่แขกเลยเด้อให้หายไวๆ
<laughs> บ่ฮอดกัน อืม อืม อืม
ให้หายไวๆ
หายมื้ออื่นได้บ่
หายเจ็บไวๆ
หายมื้ออื่นได้บ่ <laughs>
มันหายโตเลย
หายมื้ออื่นได้บ่ <chuckles>
บ่แม่นหายโตนะ
เราก็คิดเราหายโตนะ
หายแผลแผลหาย
บ่แม่น
แผลหายจ้ะ <chuckles>
เอาเอาหายดีไวๆน้องก็
ให้ดีบ๊ายบาย
อ่ะเอาเดี๋ยวให้ให้น้องปราดลมกับไอพี่หน่อยนึงก่อนไว้
อืม อืม
ให้กำลังใจไอเฮาแน่เออ
อ้าว
โอเค
เนาะพี่น้อง
ให้
สบายดี
ก็ให้ดีไว
อืม
โอ้
หายเลยได้ป่ะแม่นะ
โอ้ขอบใจหลาย
หายโต
ขอบใจหลาย อืม ขอบใจหลายเด้อ เดี๋ยวไปซื้อ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเลี้ยง อั่น เฝอ ข้าวเปียก <laughs>
เราเลี้ยงซีดานให้สุดหนึ่งเดี๋ยวดีไว
โอ้ เลี้ยงซี้นดาดเลยบ่โอ้
อืม
บ่ได้กินหยังเลย เพราะว่าอยู่นี่กินแต่ไข่ต้มกับต้มปลา
เอาแบบบุฟเฟ่ต์เนาะลูกพี่เนาะ
บุฟเฟ่ต์เนาะ
เอาแบบบุฟเฟ่ต์
เออฮะ
บุฟเฟ่ต์ก็ได้เดี๋ยวเขาเลี้ยง
เออกินแต่
ดีปุ๊บนี่เลี้ยงเลย
กินแต่ไข่ กินแต่ไข่ต้มกับ อั่น ต้มปลาสองอย่างไข่ต้มต้มปลา
อาหารคนป่วย
ไข่ต้ม ต้มปลา <chuckles>
อาหารคดปลวย
บ่ไข่ต้มก็ต้มปลาโอ้ย
ป่วย
นานจนสิเป็นไข้อะนี่เออ
เออเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดี
กะ กะคิดฮอดเด้อ คิดฮอด คิดฮอดทุกคนเลย
โอ้ย
เออ
เด้อ
ตื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาตื่น
เดี๋ยว
ฮะ
ลม
อิหยัง
ลมลมกับไผอยู่อันคิดฮอดนี่
เขาเขาตื่นเลย
เอออ่ะคำว่าคิดฮอดเด้อนี่นะ
คิดฮอด
คิดฮอตไอ
ฮะ
คิดฮอดทุกคน
เตียง
คิดฮอดน้อง
คิดฮอตไอ
<chuckles>
บ่
เตียงเนาะ
คิดฮอดทุกคน เออ คิดฮอดเบิดเลย เตียงคำก็คิดฮอด
อย่ามา ไม่เอาอย่ามาลุดอย่ามาลุดอยู่สองค่อยเด้ออย่ามาลุดอยู่สองค่อยเด้อค่อยบอกให้เด้อลุดแล้วดังได้สิบอกให้
น้องปาดก็คิดฮอด อืม <laughs> เออก็ ว้ายอืมนั่นแหละครับ
คิดฮอตไอเตียงนี่แหละเนาะ
<laughs> โอเคเอาเอาคิดฮอด
เออ นั่นแหละ
คิดฮอดอันบ่เตียงค่ำก็คิดฮอดสาไอพี่เอ้ย
จ้ะ จ้ะ
ขอให้หายไว
ก็ดี ก็ดี ก็ดีแล้ว ก็เดี๋ยวยังจะ เอ่อ กลับไปลุยนำกันเด้อนะ
ๆโอเค
เรามีทริป หา
เดี๋ยวไปลุยอัน
หาปูหาปลากันอยู่
บ้านทงไปลุยขี้ฝุ่นน้ำกัน
ไปไปบ้านโทกเนาะมางวดหน้าเนาะน้องมาแต่ไทยผู้ดีไอ้ก็สิคือสิหายดีแล้วแหละ
เออ โอ้ เออ
อืม
เออ
โอ้ สิไปไทยเนาะอืม
สิไปไทยวันที่หก
ไปหาแต่ ไปหาแต่ ไปหาแต่เมียน้อยเนาะทางพู้นเนาะ
งานนะ อย่าว่าในนั้นพาเม่ไปเด้องวดนี้เนอะ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นเนอะ
<laughs> พา
บ่ไทยบ่ลาวตอนนี้
พาเมียหลวงไปเที่ยวเมียน้อย
บ่มีดอก
อืม
<chuckles>
มีคนเดียวหั่นแหละ
เออ
อืมฮักเดียวใจเดียวฮักเดียวใจเดียว
เด็กใจเดียวได้เราได้
<laughs> เอาเว้าโน่ เว้านัวหัวม่วน เว้าเหยาะ เราเป็นคนมักเหยาะเตียงคำอยู่แล้วหั้นนะ
อืม <laughs> เอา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 
เออ เห็นเพิ่นมักไปทางพู้นก็แสดงว่าเพิ่น
โอ้หน้าใสเนาะ
เออ คือสิมีหยังบ่
หน้าคือใส
เราก็บ่รู้คือ
เป็น
แท้วะ
กันเนาะ
กล้องมาจาก
เออ
คือหล่อแท้ว่ะ
กล้องเจ้ามาจาก
เออคือหล่อแท้ฮะ
เออ อ๋อ โอเค ก็คิดฮอด คิดฮอดเบิดทุกคนเลยเด้อเออ
เอาเอาโอเคเอาหายไวๆเด้อลูกพี่เด้อหายไวๆเด้
หือ อ้าวขอบคุณหลาย
อ
ๆขอบคุณหลาย
โอเค
ๆ ช่องเตียงคำนากาย
สบายดีลูกพี่
ช่องสาวคำม่วนเมืองลาวนะครับ ที่อวยพรมานะครับ ขอบคุณมากครับ
สบายด
สวัสดีครับ
สบายดี
ี
บ๊ายบายี
สบายด จุ๊บ ๆ
โอ้
อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะ
บ่ต้องมาจูบ <laughs> บ่เอาบ่เอา
<laughs>
ไม่นะ <laughs> บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บคุณ <laughs> จุบๆอีก
อ่ะพี่น้องเอ้ยกะคือไอ้น้องพวกเฮากะความฮักความแพงเนาะมันกะจังซี่แหละอยู่ไสกะเห็นเห็นเพิ่นเจ็บเฮากะกะคิดฮอดเนาะบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามถึงถึงที่เนาะ
สบายใจ <laughs>
คือเฮาเคยไปมาร่วมกันนะนะคือพี่แขกนี่เป็นคนที่คันสิว่าแล้วก็สร้าง Baotiengkham ขึ้นมาอีกบุคคลหนึ่งที่ว่าเป็นอ้ายใหญ่ที่ Baotiengkham นับถือเออฮักแพงคือกับอ้ายแท้ๆคนหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นได้ปลุกปั้นบ่าวเตียงมาแต่คนติดตามสี่ร้อยคนเนาะก็เวลาที่เจ็บที่เป็นแบบซี้ก็เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้ลงมาอ่าลิ้นกับน้องปาดมาเที่ยวมาแวะเยี่ยมยามกันไอ้น้องเฮาเนาะ
แม่น
ก็เลย
<clears throat>
เอาถือโอกาสนี้ทักทายไปหาพี่แขกผู้ไทดำให้เพิ่นหายดีไวๆก็อืมขอบคุณทั้ง
ดีไวๆ <chuckles>
เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและก็อ่าเป็นห่วงเป็นใยพี่แขกผู้ไทดำเนาะผู้ไทดำแอดเวนเจอร์เนาะบ่าวเตียงคำก็ก็ห่างหายจากคอนเทนต์แอดเวนเจอร์ไปโดนเติบเนาะก็ไวๆนี้ก็น่าจะได้เห็นในเวอร์ชั่นแบบ original ดั้งเดิมของเตียงคำคืนมาอีกสลับสับเปลี่ยนกันกับหลายๆเรื่องราวที่บ่าวเตียงคำได้เล่าแต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากน้องปรารถนาอ่าติดตามสาวคำม่วนเมืองลาวเนาะ
แม่น
ซึ่งเป็น
ตามเลยทุกคน <chuckles>
ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่มีคุณภาพในน่าติดตามอีกคนหนึ่งคือน้องสาวน้องปาดเนาะก็โดนๆเดี๋ยวจะให้น้องลาน้อยมาสร้างคอนเทนต์นำ
แม่น
มาลิ้นมาหัว
แลกเปลี่ยนการถ่ายคลิป <laughs> แม่น
แลกเปลี่ยนกันไปไปมามา บัดได้ไปบ้านทุ่งกะชวนชวนลาน้อยไปนำเพื่อเปิดเอ่อมิติใหม่ๆให้ให้ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างแม่นอืม
โดย การผจญภัย <laughs> แม่น
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวบ่เตียงกับน้องปรารถนาก็สิได้อ่าลำลาพี่ลำลาน้องเพียงแต่ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวให้น้องปรารถนาฝากช่องแล้วก็ฝากผลงานที่ออนไลน์ทุกวันนี้ก่อนที่จะจบรายการนะพี่น้องเนาะเอาฝากเลย
ก็ฝากติดตามเนาะทุกคนกับช่อง YouTube สาวคำม่วน Monglao นั่นเองทุกคนก็คือกำลังอ่อนแอเลยเนาะ <chuckles> ตอนนี้ก็
อ่อนแอ
<chuckles> อ่อนแอ
บ่แม่นอ่อนแอนะ
เอออ่อนแออ่อนแอเนาะทุกคน <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ
เอาเอาเอาให้ฮอด สองหมื่น ซับไวๆ
สา
น้องปรารถนา
ธุ แหม
ให้สมปรารถนาสมซื่อเนาะสำหรับ อีพีนี้มา
ขอปรารถนาเลย <chuckles>
ฮอนี่ Baotieng น้องปรารถนาพร้อมด้วยไอ้แขกที่วางสายไปแล้วขอลำลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบใจ
บ๊ายบาย
ได้มาครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งอยู่ในดวงใจ ดินแดนที่งามวิไล ไผได้ไปเป็นตาสอน มาเห็นข้างหนึ่ง สุนข้าหนึ่งมันแสนอ่อนสอน สาวนาฮีใจอายสะท้อน งามงอนลงหักฝากใจ อายขอได้บ่ นวลละออหากได้บ่นาง ถ้าหากสาวใดยังว่างสวยเปิดทางในเดินหน้ามน ถึงอายหากแท้ แต่แพ้ย้อนว่าอายจนขอฝากห่างได้บ่จากคนนวลน้องหน้ามนสาวบ้านเขตนี้